สวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะ ปาเจโร่สปอทร์ นะครับ ก็คือรุ่นเก่าหน่อยนะครับ คือตัวนี้มันมีปัญหาคือตัว P นะครับ มันค้างนะครับ มันไม่สามารถโยกไปตำแหน่งอื่นได้นะครับ อ่าผมเบื้องต้นให้ดันในตัวพลาสติกอ่ะที่ผมแกะออกมานะครับ ดันมันลงมาได้เลยนะครับ ก็ทำตามนี้นะครับ ก็คือเนี่ยพอเราถอดออกมานะ มันจะมีน็อตสองตัวตรงนี้นะให้เราไขออกมานะครับ เพื่อที่จะ ถอดไอตัวหัวเกียร์ออกมานะครับ เราดึงไม่ได้นะ มันต้องถอดน็อตออกมานะ มันมีสองตัวนะครับ ใช้ไขควงนะครับ ไขออกมา แล้วก็นี่ครับค่อยๆถอดขึ้นมานะครับ มันแตกครับเนี่ย ตัวนี้นะ ไอตัวที่ใส่เข้าไปตรงแกนน่ะ ก็คือมันแตกหักนะครับทำให้ไม่สามารถกด เกียร์ลงไปได้นะครับ มันจะมีตัวเข็มตรงกลางเห็นไหมครับ นี่เราก็เนี่ย ถอดมันออกมานะ พอเราถอดออกมามันก็จะกดลงไปได้นะครับ ก็คือมันเป็นพลาสติก ตรงแกนเนี้ยที่ผมถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ มันแตกก็เลยกดไม่ได้นะครับ อ่า ทีนี้ก็เข้าได้แล้ว ระหว่างนี้ก็ใช้ตัว N เกียร์ว่างไปก่อนนะ แล้วก็เบรกมือนะครับ ตัว P ก็ยังไม่ต้องเข้ามันนะครับ รอไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ แก้ไขเบื้องต้น